นางรำเนี่ยอ่อนช้อยเนาะครับเนาะ การแต่งตรงแต่งตัวเนาะครับเนาะ เนี่ยคือ นางรำจากบ้านดอนโทนใหญ่ของเราเนาะครับเนาะ เพื่อมาต้อนรับ ที่พระเพิ่นได้มาประจำวัดที่บ้านดอนโทนใหญ่ของเราเนาะครับ เนี่ยเบิ่งเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนนางรำสวยงามมากๆเลยเนาะครับเนาะ อยากให้เอื้อยอ้ายมาเห็นเองเนาะครับเนาะ ความสวยงาม อันนี้ก็ติดต่อนางรำได้นะครับ บ้านดอนโทนใหญ่ของเรานะครับเนาะ ไปที่เลยเนาะ เนี่ย อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นคุณป้า ใหญ่ของผม สวัสดีครับ เนี่ยเพิ่นก็มาต้อนรับแห่นำเนาะครับ ป้าๆเนี่ย ดาราของบ่าวแอดอีกท่านหนึ่ง <laughs> บ่ได้ตำหูกมื้อนี้นะ <laughs> เนี่ยป้าๆเนาะ เพิ่นก็มาแห่นะครับ นี่ก็น้องยายเศษเนาะ เนี่ยกับคุณป้าเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็ <laughs> ดาราของบ่าวแอด <laughs> คนนี้ก็คุณลุงเนาะ สุดยอด <laughs> สุดโต่ง อันนี้ก็เข้าวัดเลยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ไปเป็น มานิมนต์พระเข้าวัดเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลังจากที่บ้านดอนโทนใหญ่ของเราเนาะครับ ขาดพระเนาะครับเนาะ หรือว่าวัดศรีสำราญจิตของเราเนาะครับ บ้านดอนโทนใหญ่ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เหล่านางรำกับมาแห่แหนเนาะครับเนาะ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านเนาะครับ พากันมารับนะครับ แห่พระเข้าวัดเพิ่นว่าเนาะครับเนาะพี่น้อง ความสวยงามเนาะของขบวน ที่เพิ่นฟ้อนรำเข้าวัดเนาะครับ พี่น้อง บ่าวแอดก็จะพามาเบิ่งมาชมเนาะครับเนาะ ความสวยงามเนาะ ม่วนอย่างเดียวยายเสน <laughs> เห็นยายเสนไหมครับ ชุดสีชมพู เนี่ยความสวยงามนะครับของการฟ้อนรำนะครับ แห่พระเข้าวัดของบ้านของเราเนาะ เนี่ยมาถึงวัดของเราแล้วนะครับพี่น้อง นางรำก็งาม มีแต่คนงามๆเนาะครับเนาะ หน้าตาปร่อยๆอยู่เนาะ หลังจากที่ยังไม่ได้ลงไปทำไร่ทำนาเนาะ อันนี้แม่งานเนาะครับเนาะ <laughs> สวยมากๆเลยนะครับเนาะ การฟ้อนรำเป็นขนบประเพณีนะครับอันดีงามของ คนนครพนมของเราอำเภอนาแกเนาะครับ สวยงามมากๆเลยเนาะครับ อยากให้เอื้อยอ้ายได้มาเห็นเองเนาะครับเนาะ ความสวยงามเนาะครับเนาะ แต่ละผู้แต่ละคน อันนี้ก็ถิ่มสวิงเนาะครับ ถิ่มสะดุ้งเนาะครับเนาะ เพื่อมาเป็นนางรำเนี่ยมื้อนี้นะ <laughs> พี่สาวของบ่าวแอดเอง อันนี้ก็น้องสาวเนาะครับเนาะ คุณยายเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ สวยมากเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็สวยงามมากๆเลย คุณป้านี่ก็สวยตลอดนะครับเนาะ เมียผู้ใหญ่ก็สุดยอดแม่บ้านของเรานะครับเนาะ ท่านผู้ใหญ่นะครับเนาะ สุดยอดเนี่ย ป้าบ่าวแอดก็สวยงามนะครับเนาะ นี่ก็คือ บ้านดอนโทนใหญ่ ตำบลก้างเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมพังอีกแล้วพี่น้อง ความสวยงาม โอ้โห ของบ้านดอนโทนใหญ่ ติดต่อนางรำได้นะครับเนาะ ว่า อยากไปให้ไปทางดอกทางใดเนาะครับเนาะ ไปฟ้อนแห่น้ำแห่นี้นะครับ ติดต่อได้นะครับเนาะ 2780846 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เนี่ย ความสวยงามเนาะครับเนาะ ของการฟ้อนเนาะครับเนาะ แห่พระเข้าวัดเด้อพี่น้อง สุดยอดมากเลย เนี่ย ตามด้วยท่านผู้ใหญ่ของเราเนาะครับ สุดยอด เป็นผู้ใหญ่ที่มักปกมักแปงมักสร้างเนาะครับเนาะ สุดยอดนะครับเนาะ อันนี้ก็นามสกุลเดียวกันกับบ่าวแอดเนาะครับ พี่ชายบ่าวแอดเองเนาะครับเนาะ จักรพันธ์ กุรากุล หรือท่านผู้ใหญ่จักรพันธ์ กุรากุลนะครับ ติดต่อนางรำได้เลยนะครับ พี่น้องใผสนใจเนาะ เนี่ย การฟ้อนแห่แหนของบ้านโนนโทนของเรา นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ โอ้ เมียผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่น้อยๆ หน้านะครับ มาเป็นนักฟ้อนนำเขาอีก สู้สวยงามมากๆ เลยครับ โอ้โห สวยงามมากเลยเนาะ ขบวนการนางรำเนาะครับเนาะ สุดสวยมาก เนี่ย ของบ้านโนนโทนใหญ่ของเราเนาะ บรรยากาศสุดยอดเนาะครับเนาะ นี่ก็คือนางรำจากบ้านโนนโทนใหญ่ของเราเนาะครับ ไปทุกที่เนาะครับที่มีงานเนาะครับเนาะ การแต่งตัวเนาะครับเนาะ การฟ้อนแห่เนาะครับเนาะ รับพระเข้าวัดบ้านโนนโทนใหญ่ของเราเนาะครับเนาะ สวยงามมากๆ เลยเนาะครับ อันนี้ก็แม่บ้านแม่เฮือนเนาะครับเนาะ เนี่ย เมียพ่อใหญ่แล้วก็คุณป้าของผมก็สวยงามมากเลยเนาะครับเนาะ เนี่ย แม่ๆ แต่ละผู้แต่ละคนของบ้านโนนโทนใหญ่เราก็พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ อันนี้ก็แม่ใหญ่เสนเนาะ <laughs> แม่ใหญ่เสนเข้ากล้องหน่อย อันนี้ก็แม่ของบ่าวแอดเองเนาะครับเนาะ นี่ก็ เนี่ย นี่ก็พร้อมคุณป้าเนาะครับเนาะ ญาติๆ ของบ่าวแอดแต่ละคนแต่ละคนเนาะครับเนาะ เนี่ย ฟ้อนแห่รับพระเข้าวัดเนาะครับ เนี่ยของบ้านโนนโทนใหญ่เนาะ เนี่ย สวยงามมากเลยครับ เนี่ยความสวยงามนะครับเนาะ การฟ้อนนะครับเนาะ ของบ้านโนนโทนใหญ่ของเราเนาะ สวยงามมากๆ เลยนะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ มาเบิ่งมาชม นางรำนะครับเนาะ การแต่งตัวเนาะครับเนาะ สวยงามเนาะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ของบ้านโนนโทนใหญ่ของเรานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แต่ละผู้แต่ละคนนะครับ การแต่งตกแต่งตัวกันนะครับ วิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ นี่บ้านดอนโทนใหญ่ ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเนาะครับเนาะ ของเฮาเนาะ เนี่ย สวยงามมากๆ เลยเนาะครับเนาะ การแต่งตัวเนาะครับเนาะ เบิ่ง เนี่ย คุณป้าแต่ละผู้แต่ละคนเพิ่นก็มาแห่เอาพระเข้าวัดเนาะครับเนาะ หลังจากที่บ้านดอนโทนใหญ่ของเราขาดพระเนาะครับเนาะ เนี่ย สวยงามมากเลยครับ
บัดนี้บ่าวแอ็ดก็พามาเที่ยวมาชมการฟ้อนแห่เพื่อนำพระเข้าวัดเนาะครับ ที่มาประจำที่วัดศรีสำราญจิต ตำบลก้านเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเนาะครับ ตนเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของบ่าวแอ็ดเองเนาะครับ บ่าวแอ็ดขออำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปครับผม